อ่ะ คลิปนี้ก็จะพูดเกี่ยวกับความเห็นการเรียนการสอนฟิสิกส์โดยคณิต อ่า ก็ไป list มาได้ ยี่สิบ บทของที่จะสอบม.ปลาย ธรรมชาติพัฒนาการทางฟิสิกส์ ที่ผมไปดูมานะ มันคือนี่ อ่า เลขนัยสำคัญ ซึ่งไม่ค่อยมีประโยชน์กับการคำนวณเท่าไหร่ แต่เรียนรู้ไว้ขำๆได้ ไม่ยาก การเคลื่อนที่แนวตรงเนี่ย linear motion เนี่ย v เท่ากับ delta s by delta t a เท่ากับ delta v by delta t ก็ไปเรียนเอา คำถามคือ a เนี่ยไม่คงที่เนี่ย a ไม่คงที่ แก้ไง a ไม่คงที่แก้ไง สุดท้ายก็ แคลคูลัส แรงและกฎการเคลื่อนที่เนี่ย มันก็จะมีเคลื่อนที่แนวโค้งแนวหมุนอะไรเนี่ย พูดนี้ก่อนดีกว่า นิวตัน axiom นิวตัน axiom คืออะไร กฎข้อหนึ่ง สอง สาม ซิกมา F เป็นศูนย์จริงป่ะ จริงป่ะ นี่ข้อหนึ่งจริงป่ะ ก็เดี๋ยวไปดูเอากัน เรื่องนี้ เคยแชร์บทความของอาจารย์ธรไว้อยู่แล้ว ก็ลองไปดู ลองไปดูได้ที่แอดเขียนนะ เอ่อ ที่เหลือก็ไม่ยากอะไรละ อันนี้ก็ไม่ยากอะไร แต่ถึงบทที่แปด ถ้าแปลก็คือ Simple Harmonic Motion ดูคลิปในเพจนะ คลิปในเพจเคยลงไว้เกี่ยวกับว่าความคิดเห็นส่วนตัวเลยเกี่ยวกับ Simple Harmonic ซึ่งต้องใช้ Calculus Calculus Idea ก็พอเนี่ย คลื่นเนี่ย แสงเชิงคลื่น แสงเชิงรังสี อ่า ไอเนี้ย ก็คือ Geometry อะ Analysis Geometry Analysis ทั่วๆไป ไม่ยาก เรื่องนี้ไม่ยาก แต่แมทต้องพอ ไม่ต้องรู้แคลก็ได้นะอันนี้ ส่วนที่จะใช้แคลเนี่ย ก็คือลึกจริงลึกปรากฏ ไอ n สองส่วน n หนึ่งเนี่ยเท่ากับ sin theta หนึ่งส่วน sin theta สองจริงหรือไม่ จริงหรือไม่ ไฟฟ้าสถิต ก็น่าจะพูดถึงประจุสองตัว หางานของไฟฟ้า อะไรเนี่ย F เท่ากับ เค คิว หนึ่ง คิว สอง ส่วน R กำลังสอง R ตัวนี้ เห็นไหม ก็คงเขียนอย่างนี้ก่อน พอไหมความรู้ ความรู้ เอ่อนิยามหาไอเขาเรียกว่างานการงานที่เคลื่อนที่ประจุอะ มันบางคนบางคนบอก W เท่ากับ เค คิว หนึ่ง คิว สอง ส่วน R ใช่ไหม คุณก็บอกว่า W เท่ากับ เอฟ เอส ใช่ไหม แล้วคุณก็แทน F ก็คือ เค คิว หนึ่ง คิว สอง ส่วน R กำลังสอง S คือ R ตัดโชะก็เหลือตัวนี้ จริงปะจริงปะจริงหรือเปล่า ไอ้ตรงเนี้ยจริงไหม แล้วเดี๋ยวเม้นได้ใต้คลิป จริงบอกจริงเพราะอะไร บอกไม่จริงเพราะอะไร โอเค ไอ้นี่ไม่พูด ไม่พูดเยอะ แม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ย แม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ย มันเริ่มเข้าสู่แม็กซ์เวลล์ละ Maxwell Equation เนี่ย เจ้าพ่อแม่เหล็กไฟฟ้าเลยคนเนี้ย สี่สมการแม็กซ์เวลล์เนี่ย สี่ four Maxwell Equation มีกฎของเลนส์ อะไรพวกเนี้ย ซึ่ง ซึ่งมันเป็นจุดเริ่มต้นของ Modern Physics นะครับ ขออนุญาตข้าม สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ไปก่อน เอ้ย สิบหก สิบเจ็ด ก่อน ก็คือมีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ย ก็ ก็ข้ามนี้สองนี้ไปก่อน ก็คือ four Maxwell Equation เลขสามอันเนี้ย แคลพอ ไอเดียพอ พอเหรอ แคลพอ ไอเดียพอไหม ถ้าแค่ม.ปลายก็ท่องๆไป อย่างฟิสิกส์อะตอมเนี่ย เคยให้ความเห็นเกี่ยวกับไอ้เรื่องนี้ไป เรื่อง Half Life เนี่ย เท่ากับป หก เลยอะ คือเลขลงตัว ระดับม.ปลายเรียนแคลคูลัส เรียน exponential logarithm แล้วอ่ะ ควรจะมีพัฒนาการทางคณิตศาสตร์มากกว่านี้นะครับ ผมก็ไม่เห็นด้วยอะไร เรียนอะไรอย่างนั้น ความร้อนและแก๊สเนี่ย ก็คือก็ของแข็งและของไหลเนี่ย เทอร์โมไดนามิก โอเค ม.ปลายอาจจะอลุ่มอล่วยท่องไปก่อนก็ได้ แต่อย่างน้อยอ่ะควรจะเรียน หลักการพื้นฐานของพวก entropy enthalpy อะไรพวกอย่างนี้อยู่แล้ว ที่ อี เค เนี่ยเท่ากับสามส่วนสอง เอ็น เค เอ็น เค บี ที เนี่ย อย่างน้อยเนี่ย คิดว่าไอเดียม.ปลายน่าจะพิสูจน์ได้นะ อืม ความเห็น ยี่สิบ บทของฟิสิกส์เนี่ย จะเรียนอย่างไรถ้าปราศจากคณิตเป็นไปไม่ได้ นะครับ เป็นไปไม่ได้เลยเรียนด้วยปราศจากคณิตเนี่ย ที่พูดมาเนี่ย ก็คือตรีโกณแคลคูลัสใช้แน่นอน เรขาคณิตโมเดลในหัวต้องมี หลักเพราะว่าสุดท้ายเวลาคุณจะเขียนแรงหรืออะไรทั้งหมดอะคุณต้องวาด free body diagram มาก่อน ก็เคยพูดไปแล้วว่า free body diagram สำคัญอย่างไร ไปพิจารณาเอาแล้วก็ดูว่าสิ่งที่ผมพูดอะจริงหรือไม่จริง นะ โอเค วันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนครับ